บรรยากาศยามบ่ายครับทุกคน ครึ้มๆเหมือนฝนจะตกฮะ เราไปดูน้องแฝดกัน ดูดิว่าจะเรียกใบไหน
จับเลย จับเอาเลย จับเอาใบใหญ่ไง
ชายใหญ่จะเรียกเอาใบไหน
ใบใหญ่
อ๋อ 30 ล้าน
เอาอย่างเดียว
เอาไหน
ใบเดียวนะ จับใบเดียวนะ คนใบเดียวลูกจะได้มี
เอายกของเหรอ
เอาใบไหนชายใหญ่เอาใบไหน
เอาใบเดียวมา
เอาใบเดียวให้แม่นะลูกเอาใบเดียวให้แม่นะลูก
อ้าวได้แล้วครับนี่ฮะชายใหญ่เรียกแล้ว
833
833อ้าว
น้องสามารถใช้ได้นะคะแต่ไม่รู้ว่าจะ
เอาละครับ833ฮะ
ให้น้อง
โอ้โห ครับ
ให้ใจใหญ่อันหนึ่ง
อันนี้
อันนี้
ให้นมน้อง
อ๋อนี่ให้น้องอ๋อนี่รับขวัญรับขวัญน้ำผูกนี่
เอาละครับชายใหญ่เรียก833
ว้าวลูกชาย
อาหารต้องให้ด้านนอกนะครับ
สวยมากค่ะ
เอาละครับนี่ฮะเลขของชายใหญ่ครับ นะฮะ เลข833นะฮะ อ่ะมาลุ้นกัน มาแล้วเลขเด็ดนะฮะของช้างแฝดชายใหญ่ อ๋อจะเรียกอีก ยกแผงเลย
จะเอาอีกไม่เอาลูกพอแล้วเขาไม่เอา
แม่ก็เต็มกระเป๋าแล้วลูก
แม่เต็มกระเป๋าเลยลูก
โอ้โห
มันจับด้านหลังด้วย
นี่ฮะ
ไม่ได้หลุดนะ
โอ้โห
แบงค์หลุดนะ ขา
หยุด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  หยุดหยุดอ่ะตะกล้องไปไหนแล้ว
เดี๋ยวแบงค์หลุดยังผูกไม่เสร็จ
หยุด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 
พยายาม
เป็น200 กว่าคนก่อนนะ เป็นให้ดูเลย
ชอบเป็นไรไหม ไม่เป็น อ่ะเกือบไม่ทัน โอ้โหเอางวงเกี่ยวเลยเมื่อกี้ ตัวไหน สองตัวเลย มาเกี่ยวกันคนละอัน ดี หญิงดีช่วยไว้ งั้นแย่แน่ๆ โอ้โห ชายใหญ่ ชายใหญ่ โอ้ โห เห็นหมาน้อย ตกใจ หญิงเล็ก เมื่อกี้ก็ คงจะเห็นนะครับเลขของชายใหญ่ เฮกันลั่นเลยนะฮะ ตอนนี้ ครับเนี่ยครับทุกคนครับบรรยากาศนี้ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาด้วยนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก็ดึงตัวนี้ไปแชร์ดึงตัวนี้ไปแชร์แบตเตอรี่ท่านหมด ดึงตัวนี้ไปแชร์เอา โอ้โห เดินคู่กันแล้วฮะตอนนี้ ไม่เข้า ไม่เข้า เนี่ยงั้นเอาตัวเนี้ยชักนะ เออ เข้าไหม เข้า
พี่มิวต้องออกไปถ่ายรูปแล้วกล้องเข้ามา ไม่เห็นพี่มิว
จับมือจับมือ เอามา ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวานก่อน เอา เอา
คู่กัน
เอาไปเอาไปเอาไป
ไปใกล้หน่อย ใกล้อีก พี่จะไปใกล้เลย
แกงจากน้อยอ้าวนี่แหละครับทุกคนครับเลขเด็ดของชายใหญ่ ก็ลองตามกันดูครับลองลุ้นกันดูวันนี้ครับ หวยออกที่ใครนะฮะ
จ้าพี่เอาออกมาก่อน เครื่องทำน้ำอุ่น ไอ้ตรง ที่สับสวิตช์ขึ้นตรงหน้าห้องใช่ป่ะแล้วพี่ลองเปิดปั๊มมันจะตัดตลอด
ฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่ครับผมมาดูเลขเด็ดของชายใหญ่